ใหม่ล่าสุดครับ ชุดนี้เป็นชุดแคมปิ้งพกพานะครับ เป็นของโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยแผงโซล่าเซลล์พัดลมและชุดหลอดไฟทั้งหมด หก ชุดนะครับ แคมปิ้งพกพาเป็นชุดนอนนาได้ในตัวนะครับ ตรงนี้มีวิทยุในตัวชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับจะเปิด
ยาสามัญประจำบ้านเป็น
หลอดไฟทั้งหมด หก ชุด มาพร้อมพัดลมขนาด สิบหก นิ้ว ใช้งานง่ายๆครับ พกพาเข้าไร่เข้าสวน หรือว่าไปแคมปิ้งได้เลยครับในชุดนี้ครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ โดยมีสายโทรศัพท์ไปให้ครับ หรือเราจะเสียบชาร์จโทรศัพท์ของเราด้วยสายโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ มีสายพัดลม มีอุปกรณ์ไปให้ตามนี้นะครับ หลอดไฟได้ หก ชุด มีสายไฟพร้อมสวิตช์ให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยเราประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้เป็นแผงขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น mono half cell มาพร้อมสายไฟขนาด แปด เมตรครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยหลอดไฟครับ จะมีทั้งหมด สาม วัตต์ทั้งหมด สาม ดวง แล้วก็ ห้า วัตต์อีกทั้งหมด สาม ดวงนะครับ มาพร้อมสาย สายพร้อมสวิตช์ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดใช้งานได้ เลือกหลอดได้ สอง หลอด สาม หลอด แล้วแต่การใช้งานของเราได้เลยครับ แล้วก็จะประกอบด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะยอดนิยมก็คือเป็นพัดลม เป็นพัดลม ดี ซี ขนาด สิบสอง โวลต์ครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งคืนนะครับ เพราะว่าเป็นพัดลมประหยัดไฟครับ สิบห้า วัตต์ตัวนี้ครับ สามารถเปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม กดสายได้เลยครับ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวทางเราปิดไว้ก่อนนะครับ ก็จะมาพร้อมสายของพัดลมครับ เราให้ไปด้วยทั้งหมด ห้า เมตรนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตของการต่อชาร์จโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็สามารถเอาไปต่อแล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ เลือกพอร์ตต่างๆ ในการใช้งานได้เลยครับ จะมีให้สองช่องการใช้งานครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสามารถเปิดวิทยุกดแช่อย่างนี้นะครับ ก็จะเปิดเป็นวิทยุบลูทูธได้ หรือว่าเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ หรือว่าจะเสียบเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นคีย์การ์ด เอส ดี card ได้เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถเสียบหูฟังได้ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ต่อฟิวส์นะครับ ถ้าลูกค้าได้ไปนี้เราก็จะเอาฟิวส์มาต่อที่ช่องนี้ จะเป็นฟิวส์ตัวสีแดงๆที่เราให้ไปทั้งหมด สอง ตัวนะครับ สามารถเสียบใช้งานได้เลยครับ เท่านี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องก็ใช้งานได้เลยครับ ใช้งานง่ายๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นลำโพงนะครับ มีลำโพงให้ สอง ตัวครับ แล้วก็จะมีเสาวิทยุอยู่ไร่อยู่นา แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ พกพา เอาไว้ให้เราได้เสียบชาร์จโทรศัพท์ มีพัดลม มีหลอดไฟ เราก็ใช้งานได้แล้วครับ หลังจากที่เราได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ เป็นชุดนอนนาแบบนี้ เราจะได้ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ตัวข้างในจะมีแบตเตอรี่ขนาด แปด แอมป์อยู่ เป็น สิบสอง โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ ขั้นตอนสำคัญเลยคือเราต้องเสียบฟิวส์ตัวนี้จะมีไปให้ สอง ตัวแบบนี้ เราเลือกหยิบออกมา หนึ่ง ตัวครับ แล้วก็เสียบเข้าที่ช่องนี้ครับ ตรงที่เขียนว่าฟิวส์นี้นะครับ จะมีขา สอง ขาแบบนี้ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ อ่าหลังจากเสียบแล้วก็จะใช้งานได้ เปิดเครื่องได้เลยครับ ไฟก็จะติดแบบนี้นะครับ เราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ หรือว่าเราจะใช้หลอดไฟ หรือว่าต่อพัดลม ตอนนี้เครื่องก็จะทำงานแล้วครับ โดยที่ถ้าเราเสียบชาร์จโทรศัพท์จะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ไฟก็จะเข้าแล้วครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ ก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดวิทยุได้ครับ โดยการกดแช่ที่เครื่องปุ่มแดง จะมีโหมดบลูทูธ แล้วก็จะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เลือกเปลี่ยนโหมดโดยกดตัว M ด้านบนนี้นะครับ ตัว M ด้านบนก็จะเปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ครับ ก็กดหาคลื่น หรือว่ากดเปิดเปลี่ยนเป็น นะครับ จะกดตัวนี้
ยาสามัญประจำบ้านเป็น
ครับอ่ะอันนี้ก็จะเปิดเป็นสายลำโพงต่อลำโพงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีเสาวิทยุให้พร้อมกับตัวลำโพงสองตัวอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็จะมีรูนี้จะเป็นรูสำหรับเสียบแผง และตัวนี้ก็จะเป็นสายที่เราจะให้ไปจากทางร้านนะครับ จะเป็นสายของอ่าเอาไว้เสียบพัดลมครับ เป็นสายยาว ห้า เมตร ข้างหนึ่งเราก็จะเสียบที่ตรงนี้ครับ ปุ่มที่เขียนว่าพัดลมนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะไปเสียบหลังเครื่องของของตัวพัดลมได้เลยครับ ของในชุดนะครับจะประกอบไปด้วยพัดลมให้ไปด้วยนี่จะเป็นพัดลม ดี ซี นะครับ เป็นพัดลม สิบหก นิ้วสามารถที่กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้เลยครับตัวนี้ครับเราได้ไปนี้เราจะเอามาต่อกับแบตกับตัวเครื่องนะครับ จะเป็นสายไฟที่ให้ไป ห้า เมตรแบบนี้ครับ ต่อเข้ากับแจ็คตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องรูที่เป็นรูพัดลมนะครับ ครับแบบนี้ครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับ แล้วก็เปิดได้เลยครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตัวนี้กดสายได้กดล็อกได้เหมือนกันกับพัดลมไฟบ้านของเราปกตินะครับ ในชุดของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์นะครับตัวนี้เป็นแผงขนาดไซส์แบบนี้เลยนะครับเป็นแผง mono half cell ครับมาพร้อมสายโซลาร์เซลล์แบบนี้ครับต่อให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายๆพร้อมหัวแจ็คเสียบแบบนี้แล้วก็มาเสียบเข้าที่ช่องด้านล่างอย่างนี้นะครับ เสียบเข้ามาก็จะเป็นการชาร์จช่องไฟชาร์จก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ พร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จัดส่งให้ถึงที่แจ้งชื่อที่อยู่มาทางเพจ Facebook พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด พร้อมจัดส่งครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ชุดนี้ครับ